กันนะครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นไปชมความสวยงามของดอกนางพญาเสือโคร่งบริเวณโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีที่กำลังบานเต็มหุบเขาครับส่วนยอดดอยอินทนนท์อุณหภูมิวันนี้วัดได้ ห้า องศาเซลเซียสครับ ดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับหรือซากุระเมืองไทยครับที่บริเวณโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่บานจนเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นสีชมพูไปทั้งหุบเขามีนักท่องเที่ยวทยอยขึ้นไปชมความสวยงามอย่างไม่ขาดสายโดยจะบานในช่วงเดือนมกราคม
ขณะเดียวกันที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เช้าวันนี้สภาพอากาศหนาวเย็นและอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยอุณหภูมิอยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวต่างนำเครื่องบรรเทาความหนาวทั้งเสื้อกันหนาวหลากสีสันหมวกไหมพรมถุงมือบางคนนำผ้าห่มมาคลุมร่างกายค่ะเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นโดยนักท่องเที่ยวที่ไม่ชินทางก็ใช้บริการรถรับจ้างนั่งขึ้นยอดดอยส่วนร้านค้าสวัสดิการก็ยังคงขายดีมากโดยเฉพาะอาหารและเครื่องดื่มร้อนๆนักท่องเที่ยวซื้อรับประทานคลายหนาวไปด้วยทำให้ช่วงวันหยุดยาวยังคงมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะซึ่งในวันนี้ไม่มีน้ำค้างแข็งนะคะเนื่องจากมีกระแสลมแรงโดยสถิติเมื่อวานนี้คือวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวมากถึง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนเป็นคนไทยมากถึง หกพันสองร้อยสามสิบ คนชาวต่างชาติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ
เช่นเดียวกันเป็นข่าวที่รู้สึกมีความเย็นให้เราได้สัมผัสอยู่บ้างนะสำหรับการดูภาพข่าวเพราะว่า
ใช่ค่ะ <laughs>
อากาศเย็นจ